สวัสดีครับเพื่อนๆ ที่บ้านก็แฟนเยอะครับ3ตัวเลยครับหน้าร้อน ข้างบนอีก4ตัว สบาย
ไม่ใช่เป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับ เป็นผู้ล้าง โอ้นี่ครับดูดิครับเพื่อนๆนี่ฝุ่น แล้วเพื่อนๆดูในนี้ดิ อันนี้ต้องไขนะ ไขมาให้ดูว่าเยอะขนาดไหนฝุ่น อันนี้คือตัวที่หนึ่งนะครับโอ้โห ไขน็อตเรียบร้อย อันนี้คือน่าจะเป็นพัดลมตัวรุ่นใหม่นะเพราะว่าถ้าเป็นรุ่นเก่ามันจะไม่มีตัวนี้นะที่ผมเคยแกะจะไม่มีตัวนี้ครอบอันนี้เขาเป็นตัวตะแกรงครอบมาจริงนะ ส่วนด้านหลังครับที่เราต้องแกะตัวนี้ออกก่อนนะข้างบน แล้วก็ตัวนี้งัดออกมาก็จะมีน็อตให้ไขออกด้านนี้ก็จะมีฝุ่นครับเพราะว่ามันดูดเข้าไปเนาะ ตรงนี้ที่เราถอดออกไปเราต้องกดลงไปก่อนนะ เพื่อที่ไม่ให้มันหมุนแล้วก็คลายออกแล้วแกะจะมีน็อต จัดไป มาชมกันครับอันนี้พัดลมภายในบ้านนะ ดูสิโอ้โห สวยงามไหม คือฝุ่นทั้งนั้นเลยนะต้องเขี่ยให้หมด หน้าหลัง แล้วก็ใบพัด อันนี้พัดลมในบ้านนะครับถ้าเป็นพัดลมในครัวก็โอ้โห ผมเพิ่งล้างไปพัดลมในครัวคือแบบเหนียวมากมันเขอะ สุดยอด ส่วนอันนี้คือฝาหลังครับที่เราแกะออกมา ก็จะมีฝุ่นตามนะครับตามข้างๆนะแล้วก็ เอาผ้าไล่เช็ดนะ ก็จะจบแล้วแล้วก็อันนี้ไล่เช็ดอีกทีหนึ่ง มันก็จะเป็นแบบตามปลายๆใบพัดลมนะครับ เนี่ยครับตัวดีเลย อันนี้คือไล่เช็ดใบพัดลมนะครับ แต่เพื่อนๆดูด้านในสิ ด้านในนี้ก็ควรจะไล่เช็ดนะครับโอ้โห มีทุกซอกทุกมุมจริงๆจัดไป นี่ครับก็จะประมาณนี้เนาะ สวยงาม เตรียมประกอบได้ เห็นคราบที่ดำๆตรง ลวดพัดลมไหมเห็นว่าดำๆเนี่ย นี่นะผ้าขาวนี่ นี่ผ้าขาวนะ เช็ดให้ดู นี่ครับมันเป็นขี้ฝุ่นที่ฝังไว้นะฝังแน่นไว้กับไอตัวเหล็กซีกพัดลมด้านหน้านะ นี่ นี่ครับ อันนี้ทำความสะอาดก็ระดับหนึ่งนะ ก็เอาผ้า ชุบบัดหมาดก็ไล่เช็ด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  ก็จะประมาณเนี้ย ก็ถือว่า แจ๋วเลยนะ ไปอีก2ตัวลุย เพื่อนๆก็แยกไว้เป็นส่วนๆนะครับ กันหายแล้วก็หาไม่เจอมี3ตัว นี่ตัวแรก ประกอบกลับแล้วโอ้โหสุดยอด ส่วนการใส่ไอตัวกรอบด้านหลังนะครับ เพื่อนๆก็ควรจะหาไขควงที่แบบเป็น แม่เหล็กดูดเนาะเวลาใส่มันจะง่ายเนี่ยนะตรงรูแล้ว ก็ไม่ต้องเคี่ยวหารูแล้วก็บางทีน็อตมันชอบหล่นเนาะ แนะนำนะครับตัวดูด นี่ เมื่อเราไขตรงนี้เสร็จแล้ว body มันก็จะเข้าล็อกพอดีนะครับ จุดตรงนี้ที่เอาไว้ล็อกและสายก็จะตรงรูพอดี ก็สามารถ เสียบเข้าไปได้เลย แล้วก็ไข ให้ประมาณตึงๆมือเนาะ พอเราประกอบด้านหลังเสร็จ ใส่ตัวนี้เรียบร้อยตัวล็อกแล้วเราก็ใส่ด้านหน้า ด้านหน้าก็จะมีน็อต3ตัวแล้ว1 2 3อันนี้จะเป็นแง่งนะครับ แง่งนี้ จะมี4อัน แง่งนี้ก็ต้องตรงกับ แง่งตัวที่เราจะใส่เข้าไปนะ ก็คือตัวนี้ ใส่เข้าไปนี้แง่งก็จะมีข้างหลัง ก็จะพอดีกัน นะ ฝั่งนี้ก็จะลงพอดีฝั่งนี้ ประมาณนี้
เสร็จเพียงเท่านี้ครับเพื่อนๆเพื่อนๆก็จะได้พัดลมใหม่หนึ่งตัวสะอาดมาก ส่วนอีก2ตัวเหรอ ช่างมันเหนื่อยแล้ว